ครับ ตัวนี้เป็นกบสกลนะครับ เป็นใบพัดเดียวนะ เป็นใบพัดเดียวนะครับ เป็น สแลชเบท นะครับ ใบพัดเดียวนะครับ ปีกนกนะครับ เป็นงานของกบสกลนะครับ ตัวนี้สวยมากนะ อันนี้เป็นสีเขียวเหลืองนะครับ โครงลวดก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดที่ให้มานะ เป็นเบ็ดสองทางผ่ากาดมาเรียบร้อยนะ เป็นกันสวะอย่างดีเลยนะฮะ เป็นเบ็ด สาม โอ นะครับ ตัวนี้ น้ำหนักเหยื่อนะครับ อยู่ที่ สิบหก กรัมนะครับ ความยาวของเหยื่ออยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรนะครับ นะ มาดู action ครับทุกคน ตีปลาช่อนก็ได้ชะโดก็ได้นะครับ นี่ครับ สแลชเบท ใบพัดก็ค่อนข้างละเอียดครับ พัดน้ำละเอียดเลย ปั่นได้เร็วมากนะ สแลชเบท ครับ อารมณ์ สแลชเบท เลย คือตัวนี้จะไม่เสียงดังมากนะ ปลาเขี้ยวๆ ระแวงระแวงอาจจะกัดได้สบายเลยนะ พวก ปลาช่อนเขื่อน ปลาช่อนคลองอ่ะ นี่ครับ เรื่องน้ำหนักก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ โอ้โห สปีดดีมาก แสงจะหมดแล้วทุกคน ผมออกมาค่ำที่จริงก็ไม่ได้มาค่ำนะ แต่ว่ามันลมนะทุกคน มันถ่ายไม่ได้ฮะ เดี๋ยวต้องรอให้มันหยุดลม โอเคครับ ก็ลองไปหาใช้ดูนะครับ สแลชเบท นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ กบสกลนะครับ สวยงามนะ โอเคครับ ก็ลองไปหาดูครับ เผื่อเป็นการตัดสินใจให้นานาที่กำลังจะซื้อครับ